รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มูลนิธิอนันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสนับสนุนนักเรียนไทยที่มีศักยภาพทางวิชาการดีเด่น และมีคุณธรรม ให้มีโอกาสไปศึกษายังต่างประเทศจนถึงขั้นสูงสุด และนำความรู้กลับมาทำคุณประโยชน์เพื่อประเทศชาติต่อไป โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับมูลนิธิอนันทมหิดล เสนอรายการ หนึ่งในพระราชดำริ
ใต้คราบโคลนขุ่นข้น นี่อาจเป็นสมบัติมีค่าที่แลกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของใครคนหนึ่ง อาจเป็นที่ที่ใครอีกคนเคยนอนหลับฝันอยู่ในบ้านอันอบอุ่น และอาจเป็นคนรักที่ใครบางคนเฝ้ารอว่า สักวันจะได้กลับมาพบหน้ากันอีกครั้ง ดินถล่มฝังเอาความสุขของผู้คนไว้ใต้ซากปรักหักพัง ทิ้งไว้เพียงความทุกข์ปกคลุมไปทั่วบริเวณ ทำอย่างไรเหตุการณ์เช่นนี้จึงจะเป็นเพียงแค่ฝันร้ายในอดีต และจะมีวิธีการใดที่จะป้องกันไม่ให้ความสูญเสียเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำอีก ภายในห้องปฏิบัติการนวัตกรรมทางวิศวกรรมปฐพี ภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทีมนักวิจัย ซึ่งนำโดย ดอกเตอร์อภินิติ โชติสังกาศ อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกเกษตรศาสตร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กำลังทดสอบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้แน่ใจว่า อุปกรณ์เหล่านี้มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะนำมาใช้เป็นเครื่องมือในการเตือนภัยดินถล่ม กว่า สาม ปีที่เราติดตามการทำงานของพวกเขา นักวิจัยดิน ได้บอกกับเราว่า การทำความเข้าใจกับกลศาสตร์ของดิน และการตรวจวัดพฤติกรรมของลาดดินในพื้นที่จริงคือสิ่งสำคัญที่จะนำไปสู่คำตอบของคำถามที่ว่า ทำอย่างไรจึงจะหยุดความสูญเสียจากภัยดินถล่มนี้ได้
ความรู้ที่ได้จากการศึกษาเรื่องของพฤติกรรมของของลาดดินนะครับจะนำไปใช้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตั้งที่อยู่ถิ่นฐานการใช้ประโยชน์ที่ดินในพื้นที่ที่มีความความลาดชันสูงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกระบบการขนส่ง คมนาคมถนนสะพานทางรถไฟต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับความความลาดชันนะครับซึ่งถ้ามีการออกแบบอย่างไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ถูกหลักตามวิชาการเนี่ยก็จะเกิดเกิดปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะเป็นการสร้างองค์ความรู้เพื่อที่จะทำให้การออกแบบหรือว่าการป้องกันภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับกับลาดดินนะครับเช่นปัญหา ดินถล่มเวลาฝนตกหนักเนี่ยนะฮะก็สามารถจะทำได้อย่างมี ประสิทธิภาพที่ที่มากขึ้นนะครับ
พฤติกรรมของลาดดินที่ดอกเตอร์อภินิติและทีมวิจัยสนใจศึกษาอยู่นี้ คือการค้นหาว่าดินแต่ละชนิดในแต่ละพื้นที่สามารถรับน้ำหนักได้มากน้อยเพียงใด ดินเปลี่ยนรูปร่างไปตามแรงดันน้ำหรือปริมาณน้ำฝนอย่างไร รวมไปถึงการศึกษาลักษณะการเคลื่อนที่ของดินในแนวลาดตามแรงโน้มถ่วง ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูลสำคัญที่ทำให้การเตือนภัยแม่นยำยิ่งขึ้น
เดี๋ยวเวลาเรา นะครับเข้าไปสู่
ช่วงฤดูฝนแทบทุกปีเรามักได้ยินข่าวคราวความเสียหายอันเกิดจากภัยดินถล่มอยู่เสมอ ในระยะเวลาเพียง ยี่สิบ ปี ประเทศไทยเผชิญกับเหตุการณ์ดินถล่มขนาดใหญ่มาแล้วกว่า ยี่สิบ ครั้ง มีผู้เสียชีวิตกว่า ห้าร้อย ราย คิดเป็นมูลค่าความเสียหายหลายร้อยล้านบาท หลายหน่วยงานพยายามหาวิธีการที่จะป้องกันหรือบรรเทาอันตรายอันจะเกิดขึ้นกับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัย ไม่ว่าจะเป็นการอบรมให้ความรู้เรื่องดินถล่ม การซักซ้อมแผนอพยพ การจัดทำแผนที่เสี่ยงภัย หรือแม้กระทั่งการเข้าไปติดตั้งกระบอกวัดน้ำฝน ซึ่งเป็นเครื่องมือเตือนภัยขั้นพื้นฐานให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ทั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าแม้ปัญหาดินถล่มจะอยู่ในความสนใจของผู้คนในวงกว้างแต่ก็ยังมีงานวิจัยเพียงน้อยชิ้นที่เข้าไปศึกษาดินในเชิงกลศาสตร์ รวมถึงทำการตรวจวัดพฤติกรรมของลาดดินในพื้นที่จริงขณะเกิดฝนตกหนัก ซึ่งนี่คือสิ่งที่ดอกเตอร์อภินิติและทีมวิจัยมองว่า จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการสร้างระบบเตือนภัยที่เหมาะสมให้กับชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้ที่อาศัยอยู่ตามพื้นที่ลาดเขาซึ่งมักเจอกับภัยพิบัตินี้อยู่เสมอ เมื่อเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เราได้มีโอกาสติดตามดอกเตอร์อภินิติและทีมนักวิจัยลงพื้นที่สำรวจลาดดิน
ตัวนี้มันเป็นโวลต์อ่ะมันจะต้องมันจะต้องเปลี่ยน
บริเวณทางขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชนจังหวัดนครนายก
มันจะต้องเปลี่ยนให้เป็น ตอนที่เราระเบิดทำเหมือง ที่ตอนแรกพอพอมี
ซึ่งคณะวิจัย ใช้เป็นพื้นที่ตัวอย่างเพื่อทดสอบประสิทธิภาพเครื่องมือที่พัฒนาขึ้น
ตอนไปไกล random ใช่ไหมฮะ
ในพื้นที่ที่ทางขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ ก็ลักษณะของดินเนี่ยจะเป็นดินที่เรียกว่าพบได้มากตามพื้นที่ที่เป็นภูเขาของของประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเป็นตัวแทนที่ดีของดินในในลักษณะนี้ ซึ่งก็เคยเกิดปัญหาดินดินถล่มมามากนะครับในประเทศไทย ลักษณะเป็นเนื้อดินทรายแป้งอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่จริงๆแล้วนะครับเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับก็เคยเกิดประสบปัญหาดินถล่มมาก่อน เรามองในแง่ในแง่ว่าเป็นเป็นลักษณะของ slope ของลาดดินที่เจอได้ทั่วๆไปในในประเทศไทยนะครับ
ในครั้งนั้นทีมนักวิจัยได้เก็บตัวอย่างดินเพื่อนำไปวิเคราะห์หาคุณสมบัติที่เอื้อต่อการพังทลาย และได้ติดตั้งเครื่องมือสองชนิดที่ถูกพัฒนาให้ทำหน้าที่ตรวจวัดพฤติกรรมของลาดดินโดยเฉพาะ นั่นคือ เทนซิโอมิเตอร์ หรือ พีโซมิเตอร์ ใช้สำหรับวัดแรงดูดหรือแรงดันน้ำในช่องว่างของดิน ซึ่งเมื่อใดก็ตามที่แรงดันน้ำมีค่าสูงกว่า หนึ่งจุดห้าห้า เมตร นั่นแสดงว่าลาดดินเริ่มอิ่มน้ำมากจนระดับน้ำใต้ดินอยู่สูงและมีความเป็นไปได้ที่จะถล่มลงมา ส่วนอินคลิโนมิเตอร์เป็นเครื่องมือที่มีลักษณะเป็นท่อ พี วี ซี ใช้ฝังลงในดินที่ระดับความลึกต่างๆกัน พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ซึ่งทำหน้าที่วัดการเคลื่อนตัวหรือการเอียงตัวของดิน หากอินคลิโนมิเตอร์วัดการเคลื่อนตัวในแนวราบได้มากกว่า สามจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ของความลึกแสดงว่าพื้นที่ศึกษานั้นเริ่มเสี่ยงที่จะเกิดภัยดินถล่ม เครื่องมือทั้งสองชนิดนี้คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้นักวิจัยรู้จักและหาทางป้องกันภัยจากดินถล่มได้ดียิ่งขึ้น ดอกเตอร์อภินิติและทีมนักวิจัยทราบดีว่าปริมาณน้ำฝน ชนิดของดิน ความลาดชัน และการใช้ประโยชน์จากพื้นที่คือปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดดินถล่ม แต่ในการพัฒนาระบบเตือนภัย พวกเขาต้องการรู้ลึกถึงกลไกที่ซับซ้อนมากกว่านั้น ดินถล่มเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่งเกิดจากการที่มวลของดินหรือหินเคลื่อนที่ลงมาตามลาดเขา ด้วยอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงโลก โดยมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง ในภาวะปกติ น้ำที่แทรกตัวอยู่ระหว่างเม็ดดินจะช่วยยึดโครงสร้างของดินไว้ด้วยกัน ทำให้ลาดดินมีความมั่นคงสูง แต่หากแรงดันน้ำมีค่าเพิ่มขึ้นมาก แรงยึดเหล่านี้จะลดลงอย่างรวดเร็ว อนุภาคของเม็ดดินจะเริ่มแยกออกจากกัน จนมีลักษณะเหมือนของเหลวหรือโคลน เครื่องมือทั้งสองชนิดข้างต้นจะให้คำตอบกับนักวิจัยว่า
จริงๆแล้วคือ
แรงดันน้ำระดับใด
แต่แต่จริงๆแล้วถ้าถ้าอ่านละเอียด
จึงจะทำให้ดินเริ่มเคลื่อนตัวออกจากกัน และเมื่อใดที่ควรประกาศเตือนให้ชาว
เป็นเวลาเลย
เต็มเอาน้ำฉีดเข้าไป
บ้านอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยง
ฉีดเข้าไปจนเต็ม
เอาเอาสลิงนะครับ
ถ้าเกิดเป็นการที่จะวัด ค่าใดๆก็ตามที่จะใช้ในการเตือนภัย การเกิด ดินถล่มเนี่ยนะครับก็จะมีการเตือนภัยแบบทางทางอ้อมปัจจัยทางอ้อมก็จะมีปริมาณน้ำฝนนะครับหรือว่าความชื้นในดิน นะฮะตัวนั้นก็คือว่าจะเป็นเป็นวิธีการที่ในประเทศไทยเนี่ยก็จะจะใช้เยอะนะครับชาวบ้านสามารถจะวัดได้เองง่ายๆนะครับแต่ว่าความความแม่นยำอาจจะอาจจะไม่ไม่มากนักนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าเป็นโครงสร้างโครงสร้างที่มีความความสำคัญนะครับตัวที่มีความสำคัญเนี่ยก็จะต้องวัดเป็นการวัดปัจจัยทางทางตรงที่ส่งผลให้เกิดไอ้ดินดินถล่มเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สองอันนะครับหลักๆก็คือว่าเป็นแรงแรงดันน้ำในช่องว่างดินนะครับหรือว่าการเคลื่อนตัว
นอกจากบริเวณทางขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชลแล้ว เครื่องมือดังกล่าวยังถูกนำไปติดตั้งในอีกหลายพื้นที่ อย่างในอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่เคยประสบกับภัยดินถล่มครั้งรุนแรงเมื่อหลายปีก่อน และร่วมกับสำนักวิจัยกรมทางหลวงนำไปใช้ตรวจวัดประสิทธิภาพของผ้าห่มดินในการป้องกันการกัดเซาะลาดดินที่จังหวัดชลบุรี ส่วนที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ทีมนักวิจัยได้ร่วมมือกับอาจารย์และนักศึกษาในพื้นที่ ร่วมกันติดตั้งเครื่องมือเพื่อเฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับตัวอาคาร ซึ่งตั้งอยู่บนโครงสร้างลาดคอนกรีต ไม่เฉพาะแค่หน่วยงานในประเทศเท่านั้น แต่นักวิจัยชาวต่างชาติเองก็เริ่มให้ความสนใจที่จะนำเทคโนโลยีนี้ไปใช้ด้วยเช่นกัน
เครื่องมือวัดต่างๆเนี่ยมันโอเคมีอยู่สองตัวที่เราพัฒนาหลักๆก็คือวัดแรงดันน้ำกับวัดการการเคลื่อนตัวตัววัดแรงดันน้ำ piezometer tensiometer เนี่ยเรียกว่าอยู่ในระดับที่ว่าเราเริ่มไปเผยแพร่ให้กับ มหาวิทยาลัยในต่างประเทศแล้วนะครับเรียกว่ามีอย่าง เพื่อนๆนักวิจัยด้วยกันนะฮะที่ทำวิจัยอยู่ที่อเมริกาเนี่ยก็พอทราบว่าเราทำเครื่องมือขึ้นมาได้เองนะฮะแล้วก็ทำได้ราคาถูกกว่าในของประเทศเขาเขาก็สั่งไปใช้นะมีการวิจัยร่วมนะฮะอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นเองนะครับมหาวิทยาลัยของเกียวโตก็ได้มาใช้เครื่องมือของเราเนี่ยใช้ทำการวิจัย
ติดตั้งเครื่องมือวัดพฤติกรรมลาดลาด
แม้ว่าเครื่องมือตรวจวัดพฤติกรรมของลาดดินที่ดอกเตอร์อภินิติและทีมนักวิจัยพัฒนาขึ้นจะเริ่มเป็นที่ยอมรับในวงกว้าง
ตัว
แต่พวกเขาก็ไม่ได้หยุดการพัฒนาเพียงเท่านั้น สองปีหลังการติดตั้งเครื่องมือที่เขื่อนขุนด่านปราการชล วันนี้ดอกเตอร์อภินิติและทีมนักวิจัยกลับมาที่นี่อีกครั้งเพื่อแก้ไขจุดบกพร่องของเครื่องมือและติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมในบางส่วน
ปัญหานะครับก็จะมีตั้งแต่เรื่องของเครื่องมือนะครับซึ่งในบางครั้งเนี่ยไอตัวเครื่องมือที่วัดแรงดันน้ำนะฮะถ้าในกรณีที่วัดด้านลบเราก็เรียกว่า tensiometer ก็คือวัดแรงดันเป็นแรง tension นะฮะแต่บางทีในช่วง ฤดูแล้งเนี่ยมันก็จะมีการเรียกว่าแห้งนะฮะก็จะเกิดฟองอากาศก็ไปแทรกในตัวกระป๋องวัดน้ำของมันนะฮะซึ่งก็ ทำให้การวัดเนี่ยมันอาจจะไม่มี ประสิทธิภาพมาก มากเต็มเต็มที่ของมันนะครับเราก็เลยปรับปรุงเป็นวิธีการเติมน้ำแบบแบบแบบอัตโนมัตินะฮะก็เลยเรียกว่าเป็น Smart Tensiometer นะฮะเป็นเป็นเรียกว่าสามารถจะส่งสัญญาณไปจากกรุงเทพเนี่ยไปกำหนดเลยว่าจะต้องมีการเติมน้ำนะฮะในตัวเซ็นเซอร์ของเราเนี่ยเมื่อไหร่ได้บ้าง
นอกจากการแก้ไขจุดบกพร่องของอุปกรณ์ตรวจวัดที่ติดตั้งไว้แล้วคณะวิจัยยังได้พัฒนาระบบเชื่อมโยงเครื่องมือภาคสนามเข้ากับระบบส่งสัญญาณแบบไร้สาย ซึ่งเมื่อระบบสามารถเชื่อมต่อได้สมบูรณ์จะช่วยลดปัญหาการอ่านค่าข้อมูลในพื้นที่และทำให้ข้อมูลที่วัดได้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายยิ่งขึ้น
การอ่านค่าที่ที่เมื่อช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเราก็ใช้เป็นเป็นบุคลากรนะครับของโครงการก็ไปไปอ่านค่านะครับซึ่งบางทีก็อาจจะเกิดความความความไม่สะดวกนะฮะยิ่งถ้าเกิดช่วงที่มีฝนตกหนักนะฮะอาจจะไม่ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ด้วยการอ่านค่ามันจะไม่ไม่ต่อเนื่องนะฮะเพราะจริงๆเราอยากจะอ่านค่าได้ละเอียดมากเช่นทุก สิบ สิบห้า นาทีอย่างนั้นนะฮะเราก็เลยได้รับความร่วมมือจากทางรองศาสตราจารย์ณัฐวุฒิขวัญแก้วนะครับท่านก็ได้ได้มาเรียกว่าร่วมพัฒนานะครับระบบส่งสัญญาณแบบไร้สาย
ส่วนที่ผมพัฒนาต่อก็คือรับสัญญาณที่ได้จากการตรวจวัดนี่นะครับมาประมวลผลเป็นมาเป็นมาเปลี่ยนเป็นสัญญาณดิจิตอลสัญญาณดิจิตอลนี่ครับจะถูกส่งให้ gateway นะฮะ การส่งให้ gateway นะครับจะส่งเป็นเป็นเป็นแบบไร้สาย ใช้เทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Short Range Radio Frequency Communication นะครับทีนี้ไอตัว gateway เนี่ยนะฮะพอได้รับข้อมูลจากเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้อยู่ในรูปแบบของข้อมูลที่จะส่งผ่านเครือข่าย จี พี อาร์ เอส ได้
แบบจำลองนี้คือตัวอย่างการทำงานของระบบเตือนภัยดินถล่มอัตโนมัติ ทันทีที่เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในชั้นดิน เซ็นเซอร์ซึ่งติดอยู่กับเครื่องมือตรวจวัด จะส่งค่าที่อ่านได้ไปยัง gateway จาก gateway ข้อมูลจะถูกเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของสัญญาณดิจิตอล และส่งผ่านเครือข่าย จี พี อาร์ เอส ไปยังสองส่วน คือ ส่งให้กับวิศวกรเตือนภัย ซึ่งอยู่ในพื้นที่ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้การเตือนภัยทำได้อย่างทันท่วงที หรือส่งไปยังส่วนกลางเพื่อประโยชน์ในการวิเคราะห์และวางแผนการเตือนภัย รวมถึงเป็นข้อมูลสำหรับนักวิจัยในการออกแบบ และปรับปรุงเสถียรภาพของลาดดิน โดยวิธีการต่างๆ นอกจากนี้ในอนาคตอันใกล้ เราอาจเรียกดูข้อมูลนี้ได้ผ่านทางเว็บไซต์ที่มีการแสดงผลที่อ่านได้ในทันทีทันใด ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการเตรียมตัวเพื่อรับมือกับภัยดินถล่มที่จะเกิดขึ้น
การพัฒนาต่อไปใช่ไหมครับก็ ตัว Smart Tensiometer ก็คิดว่าคงจะทำทำต่อไปนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Smart Rain Gauge นะฮะก็จะเป็นเป็นเป็น Rain Gauge ที่คล้ายๆกันแต่จะ Smart ขึ้นสามารถจะเช็คสภาพของตัวเองได้นะครับสามารถที่จะ พัฒนาให้ มีราคาถูกถูกลงนะครับแล้วก็ส่งสัญญาณแบบไร้สายด้วย แล้วก็ใช้พลังงานที่น้อยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ องค์ความรู้เรื่องของดินถล่ม นะครับก็คิดว่าจะเป็นเป็นเวทีหรือว่าเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ให้ให้นิสิตนะครับที่ทำวิจัยนะครับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยนำไปใช้นะครับในการศึกษาลาดดินในแต่ละตำแหน่งนะครับซึ่งก็รวมไปถึงพวกโครงสร้าง พื้นพื้นฐานต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นลาดดินที่มีอยู่บนถนนนะฮะการตัดถนนบนพื้นที่ภูเขาสูงชัน นะครับจะใช้วิธีไหนในการป้องกัน การป้องกันซ่อมแซมแก้ไข
ตลอดมา ดินถล่มคือภัยธรรมชาติที่ไม่อาจคาดเดาได้ล่วงหน้าและนำความเสียหายเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด หากเพียงมีเทคโนโลยีที่ช่วยเตือนภัยได้ล่วงหน้า ใครบางคนอาจไม่ต้องสูญเสียสมบัติมีค่าที่สุดของพวกเขา บ้านอาจยังเป็นบ้านที่อบอุ่น และคนรักอาจยังได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเช่นทุกครั้ง ถึงงานวิจัยที่ทำจะยังไม่เห็นผลสมบูรณ์ แต่ดอกเตอร์อภินิติโชติสังกาศผู้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกเกษตรศาสตร์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และทีมวิจัย ก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเตือนภัยดินถล่มนี้ต่อไป ด้วยตระหนักดีว่า ความรู้ความเชี่ยวชาญที่มีจะช่วยให้ชาวบ้านในพื้นที่เสี่ยงภัยสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้ง
มูลนิธิอนันทมหิดล หนึ่งในพระราชดำริเพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ